สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER Tikitok channel ผมก็วันนี้ผมจะมาเปิด TikTok นะครับอาหรับถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปเปิด TikTok นะครับผม ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรส่งมานะผมอ่านี่นะจะมีสามไฟล์แล้วก็คือการลงติดตามแล้วก็ยี่สิบสอง สิบแปด สามคู่ติดตามแล้วก็หนึ่งแปดศูนย์ถูกใจแล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่แปดนะผม นี่นะก็จะเป็นวิดีโอประมาณนั้นนะผม นี่นะมันจะมีคนดูนะครับผม เต็มไปหมด อาหรับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่อยู่ก็จะไม่ได้ลงคลิปนะครับผม อาหรับเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้เก็บความทรงจำให้ทุกคนด้วยนะครับผม นี่นะ ก็ให้ทุกคนมีคนดูนะครับ นี่ เท่จัดนะผม แล้วก็วิดีโอจะได้เก็บพึงความซับนะผม นี่นะ ก็จะเป็นวิดีโอให้ทุกคนด้วยนะครับ ก็จะได้มีคนดูให้ทุกคนให้ทุกเวลานะครับผม นี่นะ มันจะได้ประมาณนั้นผม โอ้ยครับ ก็ถ้าใครชอบนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูมาสเตอร์เซเบอร์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ